One อ่ะ two อ่ะ three อ่ะ <laughs> อ่ะ ล็อกดาวน์วันที่สองนะคะ ไม่ต้องย้อยิมก็ได้ฉันก็ออกกำลังกายที่บ้านได้ วันนี้ครูดิวจะเอาอะไรมาฝากนะครับ จากคัมภีร์ สิบสี่ วันเนี่ยนะ สิบสี่ วันนี้นะคะเราแค่พิมพ์ว่า free fourteen days แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ได้คัมภีร์นี้แล้ว เป็นคัมภีร์ที่สอนว่าให้เรียน TOEIC จบใน สิบสี่ วันนะคะ วันนี้จะเอาเรื่องแรกของวันที่ สอง มาฝากคือเรื่องของ verb suffix นะคะเรื่องนี้สำคัญมากเด็กจะงงว่าครูขาเรื่อง verb อะหนูก็เคยเรียนแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ tense ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคำตอบคือส่วนหนึ่งค่ะ แต่ว่าข้อสอบ TOEIC ส่วนหนึ่งนะ มันจะออกสอบแบบ ต้องทดสอบว่า verb ลงท้ายด้วยแบบไหนเนี่ยเข้าใจปะเราจะรู้ได้ไงว่า verb ลงท้ายแบบไหนคะ คุณครูมีกอให้ท่องแล้ว นี่คือ สี่ suffix จาก สิบหก suffix นะคะ ของจริงเนี่ยมี สิบหก คำนะ แต่ว่าวันนี้ยกมาให้ สี่ คำด้วยกันค่ะอ่ะท่องตามครูดิวนะคะ ฉันมีไอเย็นเย็นอะแต่อยากกินเอ็นไก่เลยโดนด่าว่าอีไฟโดน assign ไปทำนาไม่เอาดีกว่า เอาเป็นเต้นดีกว่า พูดตามค่ะ ฉันมีไอเย็นเย็นแต่อยากกินเอ็นไก่และโดนด่าว่าอีไฟโดน assign ไปทำนา <laughs> สรุปว่ามีอยู่สี่คำค่ะ ฉันมีไอเย็นเย็นเอ็นไก่แล้วก็อีไฟนะคะโดนด่าเลยค่ะ โดน assign ไปทำนานะคะคำถามคือไอ้สี่คำนี้ suffix มีอะไรบ้าง พูดตามครูดิวคำแรกนะคำว่าไอเย็นเย็นใช่ไหมอย่างเช่นคำว่า organize realize organize แปลว่าจัดการถูกป่ะ realize แปลว่าตระหนักนะฮะคำที่สองอ่ะ แต่อยากกินเอ็นไก่ใช่ไหมเอ็นเนี่ยมันแปลว่าทำให้เธอตัวอย่างเช่น shorten แปลว่าทำให้สั้นลง widen แปลว่าทำให้มันกว้างขึ้นนะคะอย่างเงี้ยจะง่ายเลย เลยโดนด่าว่า ify ify เนี่ยนะคะเป็น verb หมดเลยตัวอย่างเช่นคำว่า notify แปลว่าแจ้งใช่ไหมฮะหรือคำว่า identify ก็แปลว่าค้นพบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคำต่อมาเช่นคำว่าโดน assign ค่ะ sign ลงท้ายเป็น verb หมดเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่าคำว่าออกแบบใช่ไหมออกแบบคือ design คำว่าอะไรอีกคำว่าลาออกค่ะ คือคำว่า resign อะไรอย่างเงี้ยแกเข้าใจปะไอ้พวก sign ทั้งหลายเป็น verb นะคะ ลองท่องใหม่สิคะสามสี่ฉันมีไอเย็นเย็นแต่อยากกินเอ็นไก่เลยโดนด่าว่าอีฟาโดน assign ไปทำนานะคะ อีกทีค่ะ ฉันมีไอเย็นเย็นแต่อยากกินเอ็นไก่เลยโดนด่าว่าอีฟาโดน assign ไปทำนาเออนะ <laughs> ครูคะไม่ต้องออกกำลังกายแล้วค่ะ แค่เต้นก็เหนื่อยแล้วนะคะเธออีนี่ทิ้งค่ะ ทีนี้นะคะ ข้อสอบเวลามันออกเนี่ยมันจะออกแบบยากๆอย่างนี้เลยเธอ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า Robert will นะคะ the process of money redemption with that his company is using with different dealers นะคะหนูแปลไม่ออกสักคำเลยครูดิวขาหนูแปลไม่ออกเลยนะคะ ทีนี้จะตอบข้อไหนดีคะคำตอบข้อนี้มีคำว่า simple simple simply นะคะแล้วก็มี simplify แล้วก็มี simplification นักเรียนค่ะมองตามครูดิวค่ะ มองตามดิฉัน พูดตามครูดิวเลย will บวก verb one Will บวก verb one will บวก verb one หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเจอ will ที่ไหนเนี่ย ให้กา verb ช่องหนึ่งตามหลังค่ะ แสดงว่า will จะต้องตามด้วย verb เท่านั้น คำถามคือ verb คือข้อไหนคะใน สี่ choice เนี้ย แล้วก็ท่องตามครูดิวค่ะนะครับ ฉันมีไอเย็นเย็นแต่อยากกินเอ็นไก่เลยโดนด่าว่าอีไฟโดนแอสไซไปทำนาถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีไฟลงท้ายค่ะคำตอบคือ simplify ข้อ C ค่ะ เก่งมาก ทุกคนตอบถูกใช่ไหมคะเลิศ simple แปลว่าง่ายใช่ไหม simplify ก็แปลว่าทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ ถ้าแปลไทยคือโรเบิร์ตเนี่ยนะ ก็จะทำให้ process ในการแบบถอนเงินอะไรเงี้ย มันง่ายขึ้น ซึ่ง process เนี้ยกำลังบริษัทเขากำลังใช้กับ dealer หลาย ๆ เจ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ สอง ค่ะ ไปดูข้อ สอง ต่อ The country นะคะ needs to several organizations to attract labors and foreign investments นะคะเฮ้ยแกจะตอบข้อไหนดีอ่ะนักเรียนคะมองตามครูดิวค่ะพูดตาม to บวก verb one to บวก verb one to บวก verb one ก็คือหลัง to เนี่ย มันจะตามด้วย verb ช่องหนึ่งเหมือนกันเธอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ to บวก verb ช่องหนึ่งต้องการข้อไหนดีอ่ะอ่ะ ดูข้อ A ค่ะ private ใช่ไหมมี privately มี privatize แล้วก็มี privatization ถูกป่ะนะคะเฮ้ยแก ข้อไหนดีคะท่องค่ะ ฉันมีไอเย็นเย็นแต่อยากกินเอ็นไก่เลยโดนด่าว่าอีไฟโดนแอสไซไปทำนาถูกไหมครับ <laughs> คำตอบคือถ้าจะกา verb ใช่ป่ะ กาข้อ C ค่ะ คือ privatize นะคะคำว่า private เนี่ยมันแปลว่าเอกชนเธอ privatize แปลว่าแปลงให้เป็นเอกชนนะฮะถ้าแปลไทยแปลว่า ประเทศนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการแปลงองค์กรหลายองค์กรให้เป็นเอกชนซะ เพื่อที่จะดึงดูดแรงงานแล้วก็การลงทุนจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะสรุปนะคะเรื่อง verb เนี่ยหนึ่งนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่า verb ลงท้าย suffix แบบไหนคือฉันมีไอเย็นเย็นแต่อยากกินเอ็นไก่เลยโดนด่าว่าอีไฟโดนแอสไซไปทำนาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอันที่สองคือรู้ตำแหน่งค่ะหลัง will หลัง to ตามด้วย verb
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอร์สครูดิว TOEIC สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ของจริงยังมีให้เรียนอีกเยอะมากค่ะ ใครอยากได้คะแนน เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย ทักแชทเข้ามาเรียนกับครูดิวได้เลย ส่วนล็อกดาวน์พรุ่งนี้นะคะครูดิวจะสอนเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันเลยค่ะ